ครับสวัสดีครับเพื่อนน้องที่ติดตาม FC Mobile จากคลิป short ผมนะ ผมชื่อ นิวนะ หรือ NGM TV นะ พอดีผมไปเจอโค้ด ฟรีมาใน TikTok นะฮะ เลยเข้ามาผูกบัญชีนะ ทีนี้เรา ผูกแล้ว มันเป็นโค้ด ชื่อUTOTS 25 นะ มันจะแจกของฟรี น่าจะเป็นนักเตะนะ เดี๋ยวลองเข้าไปผ่านเว็บดูนะ ต้องรอโหลดก่อนนะครับ เอาข้อมูลข่าวสารดีๆมาให้เพื่อนๆน้องๆดูนะ เราจะไปเข้าเปิดนะ อ๋อ อันนี้ผูกบัญชีเพื่อซื้อ ผมใส่โค้ดแรกไปแล้ว ผมใส่โค้ดแรกไปแล้ว ดีมาแล้ว เนาะ เราใส่ให้ดูใหม่เนี่ย อ๋อ แสดงว่าได้น่าจะได้ของมาแล้วนะ เข้าได้ไหม บัญชี รหัส เดี๋ยวใส่ตัวนี้นะ เราใส่ให้ดู นะ UTOTS 25 นี่นะฮะ กดว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะ แล้วกดแรก อันนี้คือตัวอย่างนะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเกมดูกัน เข้าที่ตัวเกม มา ดูซิจะมีของรางวัล
EA Sports.
จะมีของรางวัลแจ้งเข้ามาหรือเปล่านะ
It's in the game.
เดี๋ยวไปดูซิว่าจะได้ของรางวัล ของแจกเป็นอะไรนะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆน้องๆนี่นะฮะ รับรางวัลนะฮะ นี่นะ รับรางวัล ปึ้ง ปึ๊บ ตัวค่ายสหานักเตะ ปึ้ง กดแตะไปรับก่อนนะ มีแจ้งเตือนเข้ามา รับทั้งหมดนะ โอ้ ได้นักเตะมานะ ฟรานซิสโก มูล่านะ ของปอร์โต้ ก็โอเคนะ เป็น LB ด้วย เป็นแบ็กซ้ายนะครับเป็นแบ็กซ้าย ถือว่าไม่เลวนะถือว่าไม่เลวนะ นักเตะ100 อัพนะ ลองอีกมันจะวัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว ของไอ้ตัวนักเตะใหม่ที่เราเพิ่งได้มากัน โอ้มีแลกเปลี่ยนได้ด้วย เราไปดู ตัวสำรองสิฟรานซิสโก มูลา เพิ่ง เราดูความสามารถรายละเอียดกัน อายุยังน้อยอยู่เลยนะ25โปรตุเกส ความสามารถ ฝีเท้า พลังอาจจะน้อยนะดูคุณสมบัติก่อน สไลด์เข่า skill น้อยนะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดังไม่หวือหวานะครับ เป็นแบ็กซ้ายนะ ฟรานซิสโก มูลา ก็โอเคนะก็กลับไปตีบวก อัพได้หรือยังไงเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะ เดี๋ยว เอา อาเก้ LB ของเรา ลงก่อนแล้วค่อยไปตีบวกนะ มีแลกเปลี่ยน แจ้งเตือนเข้ามาแลกเปลี่ยน โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เอาข้อมูลข่าวสารดีๆมาบอกเพื่อนๆน้องๆนะครับ